สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของCrypto Cat นะครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่ในส่วนของแพลตฟอร์ม ในการหา Make Money ออนไลน์นะครับก็จะเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Coinpayu นะครับอันนี้เลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของการ หารายได้นะครับจากการทำ Offer จากการทำ Survey แล้วก็ Affiliate Leader นะครับ Leaderboard นะแล้วก็ Browsing คือการเยี่ยมชมเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็งานแรกก็คือตรงนี้เลยนะ มาที่ browsing ได้เลย แล้วก็ กดเข้าไปนะครับ ประมาณ 10 วินาที แล้วก็จะได้อยู่ที่ 1.3 คะแนนด้วยกัน แล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็นับในใจนะครับ ประมาณ 10 วินาทีนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ย้อนกลับไปทุกคน นี่ทุกคนได้มาอยู่ที่ 1.3 coin ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็คือกดเข้าไปแล้วก็ประมาณ 15 วินาทีก็สามารถที่จะรับได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อไปในการหารายได้ก็คือการทำ offer นะครับ อันนี้คือการทำ offer เนาะ สามารถที่เลือกได้เลยนะ ถ้าเราจะทำ offer ในส่วนถ้าเราใช้มือถือก็คือจะมีของ Android เนาะที่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปนี้ได้ แต่ถ้าเราจะทำผ่านคอมพิวเตอร์ก็จะมีในส่วนของ โน้ตบุ๊ก ก็ทำได้ iPad ก็ทำได้นะครับ คอมพิวเตอร์ก็ทำได้ MacBook ก็ทำได้รองรับเลยตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะขอแค่เรามี browsing หรือ browser ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกเปิด เว็บไซต์นี้ได้นั่นเองนะครับผม โอเคเนาะมาดูตรงนี้นะ ก็คือ Offer จะมีงานที่เป็น Android อย่างเดียว ก็คือถ้าเราอยากให้มันแสดงของ Android อย่างเดียวก็คืองานของ Android ที่เราสามารถที่จะทำได้ อย่างเช่นอันนี้ก็คือเราต้องดาวน์โหลดนะ ผ่านในส่วนของมือถือที่เป็น Android แล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ให้สำเร็จนะครับ กดเข้าไป ตรงนี้เขาให้เราทำอะไรบ้างนี่ทุกคนนะ ให้เรา register แล้วก็รับไป 2,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ redeem นะ 2 ดอลลาร์ทุกคนนะ แล้วก็กด start offer ได้เลยตรงนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็โห50 ดอลลาร์เลยทีเดียวตรงนี้ทุกคนเนาะ เราต้องทำอะไรก็คือเล่นเกมนะครับผม ก็คือดาวน์โหลดแอป เปิดแอป แล้วก็สมัครสมาชิกเล่นเกมทำภารกิจให้สำเร็จนะประมาณ 5,000 เมตรนั่นเองนะครับผมนั่นคือระยะทาง 5,000 เมตร ก็ประมาณนี้ต้องเป็น new user only นะครับ ถึงจะสามารถทำได้ ต่อไปนะครับในส่วนของ Survey เนาะ Offer ก็น่าจะประมาณนั้นเลยก็คือมันคล้ายๆกันก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นในส่วนของ Desktop นะก็คือจะเป็นในส่วนของการ โหลดแอปพลิเคชันก็มีแล้วก็จะมีการสมัครเว็บไซต์ก็มีทุกคนเนาะ อันนี้นะครับผมนะก็คือจะเป็นในส่วนของการสมัครนะในเป็นของการสมัครเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของการทำ offer อย่างเช่นเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามก็คือฝั่ง Survey นะครับ อันนี้ทุกคนเนาะก็จะมีฝั่ง CPX Research นะครับ Theorem Bridge BitLab Prime Survey InBrand.ai ตรงนี้ทุกคนเนาะ อันนี้เป็น global ในส่วนของคนที่ทำถ้าเราจะเลือกเป็นประเทศไทยอย่างเดียวก็จะมีเหมือนกัน เขาก็จะแสดงข้อมูลนะครับ ในส่วนของประเทศไทยอย่างเดียวตรงนี้ทุกคนเนาะ เอาค่ะเอาทั้งหมดนะก็คือนี่ทุกคนนะ ก็คือเป็นในส่วนของ ตรงนี้เห็นไหมโลโก้ Prime Survey นี่ทุกคนเนาะ แล้วก็ CPX Research นะแล้วก็ BitLab นะก็คือจะเป็นในส่วนของ partner นะครับที่เขาทำอย่างเช่นCPX Research มีการทำ3อันแล้วทุกคนที่ผ่านเนาะ มีอย่างอื่นด้วยทุกคนเห็นไหม อันนี้คือ ประวัติของคนทำนั่นคือคนไทยเรานี่แหละทุกคน แล้วก็ เวลาเมื่อ 8 นาทีที่ผ่านมาเองเนาะได้มาอยู่ที่ 110 คะแนน อันนี้ก็ 814 คะแนน อันนี้ 340 คะแนนทุกคนเนาะ นี่คือคนไทยเรานะ ก็ที่ทำรายได้อยู่นะครับ ต่อไปคือ เดี๋ยวผมกดที่ offer นะ มีให้ดูหรือเปล่ามีเหมือนกันทุกคน แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีสถานะนะครับตรงนี้คือผมขอเลือกเป็น offer ได้ไหม มันจะไม่มีเหมือนกันทุกคนเนาะ ส่วน browsing ล่ะ มีหรือเปล่าข้อมูลให้ดู ไม่มีเหมือนกันทุกคน ส่วนadvertise ก็คือเป็นเกี่ยวกับการลงโฆษณาหรือตั้งแคมเปญนะครับ ถ้าเราจะยิง ad ให้กับ แพลตฟอร์มนี้ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ แล้วก็ create new แล้วก็สามารถที่จะสร้างในส่วนของโฆษณาของเราได้ อย่างเช่นเรามีธุรกิจของเราจะมาโปรโมทผ่านในส่วนของตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปคือระบบ Affiliate ตรงนี้ทุกคนเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะทำได้เลยเนาะด้วยการ เอาคำว่า promo material ตรงนี้ทุกคนแล้วก็ copy ลิงก์ของเรานะทำการตลาดได้เลยตรงนี้นะครับ ถ้ามีเว็บไซต์ก็เอาแบนเนอร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ นี่นะครับ ก็สามารถพิมพ์นำไปแปะได้เลย ถ้ามีโซเชียลก็ตามนี้เลยทุกคน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็ไปเผยแพร่ต่อได้นั่นเองนะครับผม ในส่วนของรายได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ เขาก็จะบอกนะ อันนี้คือรายได้ที่เราได้รับมานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของจำนวนคนที่สมัครสมาชิกทุกคน 15 คนนะครับ 22 คนนี่ทุกคนนะ แต่ว่าผมจะดูในส่วนของระบบนะครับ น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ทุกคนนะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือ ad ทุกคน ad 5% sale แต่รายได้เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมดูแป๊บนึง ตรงนี้เขาได้บอกไหม เขาไม่ได้บอกทุกคนนะว่าเราจะได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์จากการทำ referral ตรงนี้ทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้าเราทำ recommend ad นะ เราจะได้ 5%ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมจากค่าคอมมิชชั่นเนาะ ต่อไปคือ leaderboard นะหรือการแข่งขันนะครับ ภายในแพลตฟอร์มนี้ก็จะมี leaderboard ของการแข่งขัน offer leaderboard ที่เป็นรายสัปดาห์กับรายวัน อันนี้รายวัน อันนี้รายสัปดาห์นะครับ และมี affiliate leaderboard ด้วย มีทั้งรายวันแล้วก็รายสัปดาห์ รายวันตอนนี้ผมอยู่อันดับ 10 น่าจะได้ประมาณ 2 ดอลลาร์ถ้าผมจบอันดับนี้ และรายสัปดาห์นะก็ อ๋อ รายสัปดาห์ก็จะหมดวันนี้เหมือนกันทุกคนนะเห็นไหม ถ้าผมจบอันดับเท่านี้ก็จะได้ประมาณ 6 ดอลลาร์ทุกคนตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ history ประวัติทุกคนตรงนี้เลยเนาะ วิธีการถอนเงินเผื่อใครที่อยากรู้วิธีการถอนเงินหรือการสร้างรายได้ก็คือมาที่หน้า dashboard แล้วก็กด cash out ตรงนี้ทุกคน สามารถที่จะทำการหาเงินที่เป็น Bitcoin ก็ได้ Litecoin ก็ได้ Dogecoin ก็ได้ Payeer ก็ได้ Faucet Pay ก็ได้ Solana ก็ได้นะครับ Binance ก็ได้ แล้วก็ส่วน Gift Card ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นแนว Shopee Pay True Money Wallet นะครับ นี่ทุกคนนะ อันนี้ที่เราสามารถแลกได้เลยนะ มูลค่าขั้นต่ำ500 บาท 2,500 บาท ก็ดูไปเลยนะครับ ถ้าใครเป็นแนวติดหนังสือหน่อยก็ B2S ตรงนี้ได้เหมือนกัน Grab ก็ขั้นต่ำแค่ 50 บาทเองทุกคนเนาะ ก็มาทำได้ตรงนี้นะครับผม มี iStudio ด้วยนี่ทุกคนนะ iStudio นะครับผมก็มีเหมือนกันนะครับ มีเยอะมากตรงนี้ทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ วิธีการนะครับก็คือมากดที่อย่างเช่นเราจะทำการแลกตรงนี้หรือถอนนะเป็นในส่วนของ True Money Wallet นะครับก็คือกดเข้าไปขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาททุกคนเนาะวิธีการก็คือเรามีคะแนนทั้งหมดกดคะแนนก่อนเขาก็จะบอกว่าทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ209 บาท แต่มันมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.738 เนาะเราเอาเลข209 บาทลบกับ 0.738 ถ้าเหลือเท่าไหร่เอายอดนั้นมาใส่ตรงนี้ ก็จะไม่เป็น 0.9 ก็น่าประมาณ 0.0 ไม่ใช่ 209 น่าจะเป็นประมาณ 208 บาทนะที่เราสามารถถอนได้นะแล้วก็กรอกตรงนี้ไม่งั้นเราจะถอนเงินไม่ผ่านนะครับ มันจะติดว่ายอดเงินของเราไม่พอถ้าเราถอนจำนวนนี้เพราะว่ามันจะหักค่าธรรมเนียมด้วย นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนนะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับแอปนี้นะครับหรือช่องทางการสร้างรายได้ผ่านช่องทางนี้ คุณสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ